สวัสดีครับ วันนี้อ้ายธันวา สิมาดักกุ้งครับสิมาดักกุ้ง เมื่อนี้เอามาเก้าหลังครับผม สีมาพิสูจน์ครับผม เหยื่อดักกุ้ง ผสมน้ำปลาร้า สิมาสุดพิสูจน์เบิ่งครับผม คลิปที่แล้วนู่นผมไอ้ดักเนาะผสมน้ำปลาร้า เขาดีครับผม มื้อนี้ก็เลยสิมาลองเบิ่งครับว่า สิเขาดีอีกบ่ครับผมนี่ครับผม มีหัวอาหารปลาดุกครับผมแช่น้ำไว้ครับผมแช่น้ำให้เปื่อยเลยกะ ลำคั่วครับผมคั่วให้ไหมเลยครับผม น้ำปลาร้าครับผมสูตรใดก็ได้ มื้อนี้สิมาลองเบิ่งครับผมว่ามันสิ โอเคบ่ มาเบิ่งวิธีผสมครับผม นี่ทีเด็ดครับผมทีเด็ด เดี๋ยวมือนี้สิมาลองเบิ่งครับผม ใส่เข้าไปน้ำปลาร้า ลองมึงดูคลิปนี้สิโอเคบ่ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อ่าคลุกเข้าเข้ากันเลยครับผมนี่ อย่าให้เละมากนะครับผมเด้อเอาพ่อปั้นได้ เนี่ยเอาพ่อปั้นได้เวลาเข้าไปใส่ กุ้งตัวแรกมันมาตอดเนาะตอดกินแล้วมันก็สิฟุ้งกระจายตัวอื่นก็สิได้กินก็สิมาเข่าต่อครับผม โอเคครับผม ไปลุยใส่ครับ ครับผม มี เอฟ ซี ถามมาว่า ตอนใส่ใส่จังไหนนี่ครับผม เหยื่อของเราครับผม บีบแบนๆนะครับผม บีบแบนๆแล้วก็ใส่เลยครับผมนี่ นี่ครับผมแล้วก็ไปวางเลยครับผม ถ้ารอบดักกุ้งของเราถึงพื้นบ่ต้องห่อครับผม บ่ต้องห่ออหย่างครับผมวางได้เลยครับผมโอเคครับผม นี่ครับผม ใส่คือกันทุกหลังเลยครับผม ถ้ารอบเราถึงพื้น นี่ครับผม บีบเป็นแบนแล้วก็สามารถใส่ได้เลยครับผม บ่ต้องห่อครับ อ่าดักไปแล้วสามหลังครับผมเหลือหกหลังครับ หกหลังนี่ผมสิใส่ผุนครับผม ผู้สิใส่เลาะตะลิงไปหาผุนครับผม ไทยให้เบิ้งบ่ได้เด้อครับเด้อ น้ำมันเลิก ไทยยาก เดี๋ยวมาวัยรุ่นกันตอนในตอนบ่ายๆครับผมว่าสูตรเหยื่อดักกุ้งผสมน้ำปลาร้าสิหมานบ่ โอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผมผมไปใส่ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายสี่โมงแรง โอ้ยนอนเพื่อน มายามกุ้งครับผมยามรอบกุ้งของเฮา ไปลุ้นนำกันเลยครับผมว่าสิหมานบ่ ไปลุ้นกันครับผม อยู่มุมนี่สองหลังครับผม เอ๊ะติดฮอตปลาบู <laughs> ปลาบูเขา โตบักใหญ่เลย สงสัยเขาไปกินกุ้ง โอเคครับผม อีกหลังหนึ่ง โอ้ยปลาบูเขาไปกินกุ้งหมดแล้วมั้งนี่ นี่ครับ ผ่านไปแล้วสองหลังสองหลังมันมันอยู่ครับผม อืมบบูน้ำตัวนึง อ่ะ เหลืออีกเจ็ดหลัง เจ๋วเจ๋วหลังนี่ อากาศเย็นครับเมื่อนี่ลมแห้ง กุ้งบ่ค่อยเข้าบันได แต่ว่าผ่านไปสามหลังก็โอเคอยู่ครับผม ไปเหลือมุมพุ่นอีกครับหกหลังครับ ไว้นี่ก่อน ไปลุยลุยอีกหกหลัง มา มา ลุ้นลุ้นกัน โอ้โอเคโอเคหลังนี่ โอ้โอเคครับผมหลายหลาย แจ๋ว มาลุ้นหลังต่อไป โอเคบอโอเคโอ้โอเคอยู่ครับผม แจมแล้วครับผมเท่านี้ก็แจมแล้ว ลุ้นหลังนี้สิเป็นยังไง โอ้ โอเคโอเค โอ้หลังนี้แจมครับผม โอ้ บ่ค่อยเขาบ่ค่อยเขา มาดูผลงานของเราครับ มาชมผลงานของเราครับผม โอ้พอได้อยู่ครับได้หลายอยู่ ขนาดมือนี้ล่มแห้งเด้นี่ ว่าได้ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง กุ้งงามๆเลยครับผม คุณนะ แจ๋ว ก้อยก้อยก้อย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับผมใครยังไม่กดติดตามเด้อฝากกดติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาอะไร รอชมครับผม จวดจวด